นี่นะครับวันนี้มา จากน้องกะลีมนะครับ นี่นะครับ น้องกะลีม ไอ้ มากับปืนอาจารย์อะไรครับ
บางเทนะครับ
ไอ้บางทีนะครับลูกดอกกับบางเทนี่นะครับหมายนี้
ลูกดอกบางเท
หมายสวยจัด โอเคครับเดี๋ยวไปลุยครับ ถ่ายคลิปให้เอา ปรากฏ โดนป่ะไม่โดนโดนป่ะ ตาย รีบดึงมาถ่ายคลิปได้แล้วคลิปหนึ่งวะ เพิ่งเจออาจารย์เมื่อกี้
ตายหัวไม่เลย
เมื่อกี้ตรงนี้ใหญ่แหละตัว
ล่ะ โชว์ดิอ่ะถ่ายคลิป
ลูกดอกบางเทครับ
นี่ครับ
หัวแตก
น้องกะลีมนะครับโอ้ยหลุดพอดีเลย นี่นะครับอาจารย์ป๊อปบอกหมายมานะครับถ้าไม่งั้นยังแห้วกันอยู่ครับ
ที่แรกตัวนั้นใช้ได้นะตายไหมนะใต้น้ำมันตัวข้าวอะ ที่มันนั่นมันยังกระแดกกระแดกอยู่เลย
ป่ะ
โดนแล้ว
โดนแล้ววะเดี๋ยว เพิ่งนะเว้ย เอาเหี้ย กะลีนเดี๋ยวพึ่ง ดีนะไม่ดึง ชิบหายไม่โดน
โหแวบแวบนึกว่าที่แรกนึกว่าปลาตะเพียนนะ
ฮะ
นึกว่าตะเพียนตอดหญ้า
เดี๋ยว หาย ไม่โดนเฉยเลย กระลินสายเล็กด้วยใช่ไหม
ร้อยคอครับ
นะ
ตรงที่เห็นพ่อ
พี่หัวแล้วนะ
เอาตรงไหนก็ได้ที่เห็นก่อน สวย
โดนปะ
น่าจะโดนนะ
เดี๋ยวนะ เฮียไม่โดนมั้งเนี่ย เดี๋ยว โดนวะกลางตัว อ่ะรวบ สายปะ
โหเล็กนี่หว่า
มีเล็ก3 โล เรียบร้อย3 โลกว่า
สายป่ะ
ฮะ
ยุ่งเสียงหมดเลยสาย
ไหลหน่อยไหลหน่อย
โดนตรงไหนไม่รู้เนี่ย
เข้าคอ
แต่มันคัดเลยนะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ดึงเข้ามาก่อน
แรกกับยิงตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลยเป็นโลเลยตะเพียน
ใช่ไหม
ใหญ่
เดี๋ยว อ๋ออาจารย์โทรมากะลีน อาจารย์โทรมาเดี๋ยว อาจารย์แป๊บนึงนะเดี๋ยวโทรกลับไลฟ์สดอยู่ แป๊บนึงอาจารย์ ไลฟ์สดอยู่อาจารย์แป๊บนึง
โอ้เขาใส่ห้อยนี่
แป๊บนึงครับอาจารย์ ระวังมือระวังมือ
เข้านี่ออกท้องใช่ ท้องหัว นี่ของไอใช่ไหม
ใช่เนี่ยพี่กำลังแกะลูกอยู่แป๊บนึง
นี่ทีแรกตะเพียนโตที่เลยใหญ่เป็นโล
โตใช่ไหม อาจารย์เดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บหนึ่งอาจารย์ แป๊บหนึ่งอาจารย์แกะลูกดอกอยู่อาจารย์เนี่ย อ่ะออกแล้ว ใหญ่นะครับเดี๋ยวให้กะลีนยกดู นี่ไงนี่
งานปืนบางเทลูกดอกบางเทครับ
ปืนใครนะครับ
ปืนบางเทครับ
ลูกดอกเหรอครับ
ลูกดอกบางเท
ไอ้ปืนเทลูกดอกบางเทนะจ๊ะ นี่นะครับนี่นะครับ เนี่ยอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว อาจารย์นี่ดูอะไรนี่ กะลีนเดี๋ยวยกให้อาจารย์ดูดิ ลองมือนะเว้ย ว่ามันกัดนะเว้ย เอ้ยอาจารย์ยก
แน่นแน่นดี
ดิยกดิเอ้ยใหญ่ป่ะอาจารย์
2 โลครึ่ง3 โลได้
ใช่3 โล 2 โลกว่า นี่ครับอาจารย์มาเว้ยอาจารย์มาแล้ว
อยู่ไหนอะบางเทอะ
เนี่ยถามดิ
อยู่ไหนอะบาง
อาจารย์อยู่ไหนไม่รู้
อืม
อาจารย์มาแล้ว โทรหาอาจารย์ไม่ติดกันเลยวันนี้อาจารย์หลับเปล่าไม่รู้อ่ะ <laughs> อาจารย์หัวเราะเว้ย บอกดิอันนี้ลูกดอกใครนะ
เนี่ยลู
ลูกดอกเอ้ยดูลูกดอกดิ
กดอกบางเทครับ
ลูกดอกลูกดอกอาจารย์บางเทนะครับ ปืนละครับปืนด้
ปืนบางเท
วย ปืนด้วยไอ้ ปืนแล้วของอาจารย์บางเทอ๋อ อาจารย์บอกว่าบุกสุพรรณเปล่าไปเปล่ากลิน
ไป
ไปอาจารย์มอไซค์ไปนะ นี่ออกมากับน้องเนี่ยสองคนเนี่ย น้องบอกโทรหาอาจารย์ไม่ติดเลย เลยออกไปทั่วเลยไปดูหมายให้อาจารย์มาอาจารย์โอ้
อุ้ยงูอะไรวะน่ะ
ไปเจอหมายเด็ดเลยอาจารย์
งูยาวที่
นะ คืองูอะไรไม่รู้ ไปเจอหมายเด็ดมาอาจารย์โหอาจารย์ไปเลยโดน แหวนเฮ้ยอาจารย์บอกว่าแหวนไปเปล่า
ไป
ไปเลยอาจารย์ ทำไอ้นี่ให้ด้วยดิ กระบอกนี้เอามายิงปลาไม่โดนเลยเนี่ย มันไม่แดงอาจารย์ ต้องให้เดี๋ยวให้อาจารย์ทำกระบอกให้ใหม่ โทรกลับด้วยได้ครับอาจารย์เดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อน
ปากกายมันขึ้นในซอกผักสองรอบเลย
โอเคครับ
ถ้าปากกายขึ้นซอกผักสองรอบเลย
เนี่ยเดี๋ยวได้ยิง อาจารย์บอกให้โทรกลับด้วย